ที่นี่คือห้องปฏิบัติการทดสอบผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรนะคะ อยู่บริเวณศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ มีผู้ดูแลคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชนีนามมาศค่ะ ขอเชิญเข้าไปชมว่าณสถานที่ห้องปฏิบัติการของเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เชิญค่ะ ห้องปฏิบัติการนี้นะคะคือห้องปฏิบัติการทดสอบผลิตและควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรนะคะ สถานที่ตั้งอยู่ที่บริเวณของศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมไหม มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ห้องปฏิบัติการนี้เน้นเรื่องการทำผลิตภัณฑ์ชาสมุนไพรกำลังการผลิตของที่นี่นะคะ จะใช้สมุนไพรสดประมาณ 100 กิโล นะคะ เพื่อที่จะได้สมุนไพรแห้งเนี่ยประมาณ 10 กิโลฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราได้ต่อวันเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ 10-40 กิโลต่อวัน เครื่องถัดไปก็จะเป็นเครื่องปั่นนะคะ ปั่นบดสมุนไพร ปั่น2แบบนะคะ ก็คือปั่นหยาบแล้วก็ปั่นละเอียด นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องผสมสมุนไพร แล้วก็มีเครื่องหั่นสมุนไพร แล้วก็จะมีเครื่องย่างสมุนไพรสำหรับทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรบางชนิด เครื่องชั่งแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งไฟฟ้า เครื่องชั่งธรรมดา เครื่องชั่งละเอียดนะคะ สำหรับใช้ในการชั่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชั่งสมุนไพรสด การชั่งสมุนไพรที่อบแห้งแล้ว แล้วก็การชั่งน้ำหนักสัดส่วนในซองชาโดยมีความละเอียดสูงค่ะ ที่นี่คือห้องปฏิบัติการทดสอบผลิตและควบคุมคุณภาพชาสมุนไพรอยู่บริเวณศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมใหม่ ห้องปฏิบัติการของเรายินดีต้อนรับให้บริการในการพัฒนาคิดค้นสูตรชาสมุนไพรโดยมีผลงานวิจัยรองรับโดยมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
สำหรับสถานที่แห่งนี้คือโรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลโดยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามสำหรับผมนายอรรถพลอุทัยเรือง แพทย์แผนไทยประยุกต์ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลโรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลเป็นสถานที่ผลิตยาแผนโบราณ มีการผลิตยาในรูปแบบของยาแคปซูล ยาน้ำ หรือสารสกัดเพื่อจำหน่ายและสำหรับบริการวิชาการด้วยครับ ในส่วนของโรงงานผลิตจะเป็นโรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลโดยจะมีห้องสำหรับการผลิตอยู่ประมาณ 10 กว่าห้อง โดยเริ่มจากห้องวัตถุดิบจะมีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้น เพื่อที่จะป้องกันการสูญเสียคุณภาพของสมุนไพร ต่อมาก็จะเป็นห้องบดแร่งนะครับ ก็จะเป็นการเตรียมสมุนไพร จากนั้นก็จะเป็นห้องอบแห้งอบสมุนไพรสำหรับ ที่เราจะเตรียมสมุนไพรสดที่จะทำให้แห้งหรือว่าแปรรูปให้เป็นในรูปแบบต่างๆนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นห้องผลิตนะครับ ห้องผลิตก็จะประกอบไปด้วยห้องสารสกัด ห้องยาต้ม ห้องผลิตยาแคปซูล การผลิตยาแคปซูลของเราก็จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือแคปซูลกึ่งอัตโนมัติ และแคปซูลแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งการผลิตแคปซูลแบบอัตโนมัติของเราก็จะปริมาณการผลิตอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 แคปซูลต่อวันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเป็นห้องแคปซูลแล้วก็จะเป็นห้องบรรจุแคปซูลอัตโนมัติ และเป็นห้อง finish product สำหรับเก็บผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปและเก็บยาตัวอย่างครับ สำหรับโรงงานฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอลของเรา มีความพร้อมในด้านของบุคลากร ที่มีความเชี่ยวชาญในการวิจัยสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ รวมถึงอุปกรณ์ในการผลิต สถานที่ในการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐาน ทางเรายินดีพร้อมให้บริการทุกภาคส่วน
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัศวินอมรศิลป์อยู่ที่ภาควิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนศาสตร์คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามหน้าที่ตรงนี้นะครับคืออาคารปฏิบัติการแปรรูปอาหารวิทยาเขตนาสีนวลคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยมหาสารคามสถานที่แห่งนี้นะครับให้บริการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อประกอบธุรกิจอาหารหรือเป็นต้นแบบของโรงงานแปรรูปอาหาร โดยเรามีอุปกรณ์สำหรับการแปรรูปอาหารหรือสาธิตในการแปรรูปอาหารหลายชนิดนะครับวิทยาเขตนาสีนวลนะครับเรามีอุปกรณ์สำหรับให้บริการภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะครับที่มาใช้บริการอยู่2เครื่องหลักๆก็คือเครื่องอบแห้งแบบอุโมงค์ลมร้อน Tunnel Dryer นะครับซึ่งมีอัตราการผลิตอยู่ที่ประมาณ5กิโลกรัมแห้งต่อวันนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือเครื่อง spray dry นะครับหรือเครื่องอบแห้งแบบพ่นฝอยนะครับซึ่งก็มีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ5กิโลกรัมผลิตภัณฑ์แห้งต่อวันเช่นเดียวกันครับห้องปฏิบัติการแปรรูปอาหารบรรจุภาชนะปิดสนิทและออกแบบกระบวนการโดยสถานที่แห่งนี้นะครับมีอุปกรณ์ที่สำคัญหลักๆอยู่2อย่างนะครับก็คือ 1 เครื่องฆ่าเชื้อแบบ retort ขนาดเล็กนะครับที่สามารถฆ่าเชื้อแบบไอน้ำธรรมดาได้และก็เครื่องฆ่าเชื้อแบบ water spray retort นะครับที่สามารถฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์อาหารอ่อนตัวได้นะครับ สำหรับห้องปฏิบัติการนี้นะครับให้บริการงานพัฒนาผลิตภัณฑ์หรืองาน R&D อาหารใหม่นะครับแล้วก็รวมทั้ง การฆ่าเชื้อในระดับ Pasteurize และ Sterilization นะครับเรายังให้บริการคำนวณหาค่า Sterilization Value หรือว่าค่า F0 ให้กับผู้ประกอบการที่ต้องการจะแปรรูปอาหารบรรจุกระป๋องหรืออาหารบรรจุภาชนะอ่อนตัวหรือ Retort Pouch นะครับ ผู้ประกอบการท่านใดนะครับทั้งภาครัฐหรือภาคเอกชนที่ต้องการจะให้มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับรับใช้ เพื่อทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบหรือสนับสนุนผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะครับขอเชิญชวนให้มาใช้ที่ห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ครับ
สวัสดีครับ ที่นี่คือศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สถานที่ตั้งตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม โดยศูนย์เครื่องมือกลางนะครับจะเป็นหน่วยงานที่ให้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ โดยมีเครื่องมือตั้งแต่เครื่องมือในการเตรียมตัวอย่าง จนถึงเครื่องมือวิเคราะห์ชั้นสูงนะครับที่คอยให้บริการ โดยมีนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญเครื่องมือเป็นผู้ดูแลในระหว่างการใช้บริการนะครับ โดยมีผมนายธีรพันธ์จำเริญพัฒน์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดูแลเครื่องมือที่นี่ แล้วก็นางสาวชนาการประเพณตา สำหรับศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ จะมี 2 ส่วนหลักๆ ในการวิเคราะห์ ส่วนแรกจะเป็นห้องสำหรับเตรียมตัวอย่างนะครับสำหรับเครื่องมือที่ใช้ในการเตรียมตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เครื่อง freeze dry เป็นการทำแห้งตัวอย่าง โดยที่ไม่ใช้ความร้อนทำให้ สารสำคัญบางชนิดที่ sensitive กับความร้อนยังคงสภาพอยู่ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ยังคงคุณลักษณะที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภค อีกต่อมานะครับ เครื่อง Hot Air Oven ตู้อบลมร้อนนะครับ เป็นตู้สำหรับอบแห้งตัวอย่าง และเครื่องต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของ Scanning Electron Microscope นะครับ เป็นการวิเคราะห์คุณลักษณะทางกายภาพของผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ FTIR Microscope สามารถดูหมู่ functional ของสารว่าสารมันมีสารอะไร โดยเปรียบเทียบหมู่ functional ของสารนั้น เครื่องต่อมานะครับจะเป็นเครื่อง เตาเผาที่อุณหภูมิสูง โดยตัวนี้จะเป็น furnace นะครับ furnace ที่อุณหภูมิสูงที่ 1,800 องศาสำหรับตัวต่อมาคือเครื่อง spray dry เครื่อง spray dry คือเครื่องทำแห้งแบบพ่นฝอย สำหรับเครื่องมือที่วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมีนะครับ ก็จะมี 4 เครื่องมือหลักๆนะครับ ได้แก่ GC GCMS HPLC และก็ LCMSMS ศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ยินดีให้บริการกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ศูนย์เครื่องมือกลางจะให้การวิเคราะห์คุณภาพเพื่อเป็นการประเมินศักยภาพและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหาร เพื่อเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่าน ศูนย์เครื่องมือกลางพร้อมให้บริการครับ